โอเคครับ คราวนี้ผมขออนุญาตสรุปครับ ห้า สิ่งทำก่อนนอน หลับง่าย หลับดี หลับลึกตลอดคืน ไม่ต้องใช้ยาแม้แต่เม็ดเดียวนะครับ เทคนิคที่หนึ่งครับ นั่นก็คือการทานอาหารเย็นครับ ท่านฟังไม่ผิดครับ นอนให้ดีต้องทานอาหารเย็นให้ถูกต้อง ต้องทานอาหารเย็นแบบแป้งต่ำ น้ำตาลต่ำ ไขมันดีสูง โปรตีนธรรมชาติ หรือที่เรียกว่า low carb high fat diet ร่วมกับการทำ ไอ เอฟ อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ อาหารเย็นก็คือแป้งต่ำ น้ำตาลต่ำ ไขมันดีสูง โปรตีนจากธรรมชาติ การทำ ไอ เอฟ ก็คือกินมื้อสุดท้ายเนี่ยนะครับ แนะนำว่าให้จบคำสุดท้ายก่อนหนึ่งทุ่ม แล้วเข้านอนช่วงสี่ทุ่มถึงห้าทุ่ม ตื่นหกโมงเช้า แบบนี้ฟินกันแบบสุดๆ เทคนิคข้อที่สอง คือการทำ Earthing และสัมผัสธรรมชาติ ท่านฟังไม่ผิดครับ อยากนอนหลับได้ดีต้องรับพลังจากธรรมชาติครับ นั่นคือการเดินเท้าเปล่าบนพื้นหญ้า พื้นดินนะครับ พื้นทรายนะครับ หรือการว่ายน้ำนะครับ หรือการนั่งพิงต้นไม้ใหญ่ เพื่อจะได้รับประจุไฟฟ้าดีๆมาจากโลกใบนี้ ลดอนุมูลอิสระในร่างกายของเรา รวมไปถึงทำให้ร่างกายเราผ่อนคลาย ระบบฮอร์โมนดี นอนหลับได้ลึก นอนหลับได้ดี นอนหลับได้ง่ายนั่นเองนะครับ ข้อที่สามครับ อันนี้ตรงไปตรงมา การทำสมาธิและการหายใจอย่างถูกต้อง แนะนำ สิบถึงสิบห้า นาทีก่อนนอน หยุดมือถือ หนึ่ง ชั่วโมงก่อนเข้านอน เปิดไฟสีส้มๆ ทำสมาธินะครับ ลดการกระตุ้นจากแสงไฟสีขาว และฝึกใช้เทคนิคการหายใจแบบ สี่ เจ็ด แปด เข้า สี่ ค้าง เจ็ด ออก แปด ทำแบบนี้ ยี่สิบ ครั้งแล้วเข้านอนครับ รับรองฝันดีแน่นอน มาต่อกันที่เทคนิคข้อที่สี่ครับ นั่นคือการจัดสภาพแวดล้อมในการนอนแบบฮุกกะ ฮุกกะเนี่ยนะครับ เป็นหลักการการใช้ชีวิตของชาวเดนมาร์กที่ผมชอบมากๆนะครับ ปรับให้ห้องนอนมีแสงไฟสลัวๆแบบนี้นะครับ ก็คือแสงไฟสีส้มประมาณ สามพัน เคลวินนะครับ แล้วก็สร้างบรรยากาศนะครับ เตียงสะอาด หมอนสะอาด ผ้าห่มสะอาด มีกลิ่นหอมเบาๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลาเวนเดอร์ ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้หอม ถ้าชอบกลิ่นไทยๆนะครับ แบบนี้ครับ อุณหภูมิกำลังดีนะครับ สักประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ องศานะครับ เราก็จะเข้านอนได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นเองนะครับ และข้อที่ห้าครับ การปฏิบัติตามปรัชญาสโตอิกอิซึมก่อนนอน นั่นคือขอบคุณนะครับ สิ่งที่เรามีอยู่ สาม อย่าง เช่น เรามีสุขภาพที่ดี ขอบคุณมาก เรามีบ้านที่ดี มีห้องนอนที่สะอาด อยู่ในประเทศที่สงบสุข นี่ขอบคุณอย่างที่สอง ขอบคุณอย่างที่สาม วันนี้ขอบคุณมากที่ เฮ้ย เราได้ทำสิ่งต่างๆ เพื่อตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตัวเอง เข้านอนด้วย positive thinking สาม อย่างนี้ครับ แล้วชีวิตท่านจะต่างไปอย่างคาดไม่ถึงนั่นเองนะครับ โอเคครับ ลองไปทำห้าอย่างนี้ดู ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง สวัสดีครับ บ๊ายบาย